ขณะที่เขื่อนลำแชะครับคุณผู้ชมครับซึ่งอยู่ที่อำเภอคอนบุรีพร้อมที่จะส่งน้ำให้กับเกษตรกรในพื้นที่เพื่อที่จะปลูกข้าวนาปรังนะครับกลางเดือนมกราคมนี้ครับ นายสมศักดิ์ทาบโลกาผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาลำแชะเปิดเผยถึงสถานการณ์น้ำภายในเขื่อนลำแชะที่ตำบลโคกกระชายอำเภอคอนบุรีล่าสุดปัจจุบันนะครับคุณผู้ชมที่เขื่อนลำแชะมีปริมาณน้ำกักเก็บอยู่ที่สองร้อยสี่สิบสามล้านลูกบาศก์เมตรจากความจุกักเก็บทั้งหมดสองร้อยเจ็ดสิบห้าล้านลูกบาศก์เมตรหรือคิดเป็น แปดสิบแปดจุดสี่ นะครับเปอร์เซ็นต์โดยมีปริมาณน้ำที่ใช้การได้จริงสองร้อยสามสิบหกล้านลูกบาศก์เมตรซึ่งถือว่าเป็นปริมาณน้ำสูงที่สุดในรอบสิบปีที่ผ่านมาเลยทีเดียวทำให้สามารถจะจัดสรรน้ำให้กับทุกภาคกิจกรรมอย่างเต็มที่ครับ
ค่ะล่าสุดคณะกรรมการบริหารจัดการน้ำเขื่อนลำแชะนะคะได้มีมติเห็นชอบให้ทางเขื่อนสนับสนุนน้ำให้กับพื้นที่เขตชลประทานในช่วงฤดูแล้งค่ะตั้งแต่ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อย่างเต็มที่โดยก็ให้ส่งน้ำเพื่อการเพาะปลูกพืชฤดูแล้งค่ะโดยเฉพาะการเพาะปลูกข้าวนาปรังในเขตชลประทานทั้งหมดรวมพื้นที่ประมาณ เก้าหมื่น ไร่ค่ะซึ่งก็คาดว่าต้องใช้น้ำประมาณ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ล้านลูกบาศก์เมตรส่งน้ำเพื่อสนับสนุนการประปาส่วนภูมิภาคในเขตพื้นที่ประมาณ หนึ่ง ล้านลูกบาศก์เมตรนะคะส่งน้ำเพื่อระบบประปาหมู่บ้านประมาณ สิบสอง ล้านลูกบาศก์เมตรส่งน้ำเพื่อสนับสนุนการประปาเทศบาลนครนครราชสีมาประมาณ แปด ล้านลูกบาศก์เมตรส่งน้ำเพื่อการรักษาระบบนิเวศตามลำน้ำธรรมชาติประมาณ ยี่สิบเอ็ด ล้านลูกบาศก์เมตรและส่งน้ำเพื่อการอุตสาหกรรมจำนวน หนึ่งจุดสี่ ล้านลูกบาศก์เมตรก็คาดว่าจะต้องใช้น้ำทุกภาคกิจกรรมค่ะประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านลูกบาศก์เมตรโดยมีกำหนดส่งน้ำตั้งแต่วันที่ สิบห้า มกราคมเป็นต้นไปค่ะ
อย่างไรก็ตามนะครับถึงแม้ปีนี้เขื่อนลำแชะจะมีน้ำเหลือภายในเขื่อนสูงกว่าทุกปีแต่อยากจะวอนให้เกษตรกรและก็ผู้ใช้น้ำนะครับช่วยใช้น้ำอย่างประหยัดและอย่าให้น้ำที่ทางเขื่อนปล่อยไปเนี่ยต้องเสียเปล่าเพื่อที่จะให้เขื่อนเหลือน้ำไว้ใช้ให้ได้มากและก็ให้นานที่สุดนะครับ
ค่ะ